โอเคสองสีนี้เราจะใส่สีผสมอาหารจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเนาะ ส่วนนี้เราก็จะใส่น้ำเปล่า อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเราจะมาลองทำดูแล้วกันเนาะ ก็เลยก็บอกว่าจะแช่ สาคูกับน้ำ ไว้สักประมาณ 5-7 นาทีเนาะ โอเค เราจะแช่ไว้ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีแดงจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีของ สาคู โอเคตอนนี้เรามาทำตัวกะทิของเราก่อนเนาะ กะทิอันนี้ก็จะเป็น หัวกะทิกับ นั่นจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ ก็ใส่น้ำตาลประมาณนี้ก่อนเนาะ เกลือ นิดหน่อยจ้ะ สีน้ำตาลเป็นน้ำตาลสายแดงจะมันก็เลยออก สีนี่จ้ะ นะ พอกะทิเราเริ่มเดือดเนาะเริ่มร้อน เราก็จะปิดแก๊สจ้ะ นะ ความหวานก็ตาม ใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้จ้ะเพื่อนๆเนาะ โอเคของเรา โอเค หลังจากที่ประมาณ5นาทีหรือ7เราเก็บไว้ประมาณ7นาทีจ้ะแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเสด็จน้ำออกเนาะ ระหว่างที่รอน้ำร้อน ตอนนี้เราก็ต้มน้ำร้อนเราก็จะลองมาปั่นเป็น นี่จ้ะ มันอาจจะใช้ เวลา ทำเป็นก้อนจ้ะ นะนี่จ้ะ เอาไว้ก่อนเนาะรอน้ำเดือดแล้วค่อยเอาไปใส่ ใส่นี่จะมันจะไม่นั่น มันไม่ได้ง่ายเลยเนาะใช้นิ้วจะใช้มือ อาจจะก้อนเล็กก้อนใหญ่จะไม่เท่ากันเนาะ โอเคตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะใส่ สาคูบัวลอยเรา ปั้นไม่ได้เท่ากันจ้ะเพื่อนๆทั้งเล็กทั้งใหญ่เนาะก้อนก็ไม่สวย เราทำยังไงได้สวยจังของเรานี่ โอเค เราใส่ไป อันไหนไม่สวยก็จะปั้นให้มันนั่น เดี๋ยวเพื่อนๆพอมันลอยตัวขึ้นมานี่มันใกล้จะสุกแล้วเนาะก็ถือว่าใช้ได้จ้ะ เนาะแต่ต้องใช้เวลาต้มนานหน่อยเพราะว่า บัวลอยของเราลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ใหญ่จริงๆดูสิตัวนี้ ก็จะต้มไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าบัวลอยเขาจะเป็น ใสๆเนาะนี่จ้ะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้เราจะกินบัวลอยวันนี้ แล้วก็ข้าวโพดจะเพื่อนๆได้ข้าวโพดมาเนาะต้มข้าวโพดเรียบร้อยแล้วเราจะกิน เราไม่แน่ใจว่ามันสุกหรือยังเนาะเนี่ย ใช้การต้มก็ประมาณ10 กว่านาทีแล้วจ้ะ แต่นี้สุกแล้วแหละ เราจะต้มอีกประมาณสัก5นาทีพอ ตอนนี้เขาก็เดือด ตอนนี้เขาก็ลอยตัวหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะตักออกเลยนะ เราจะตักใส่ในน้ำเย็นจ้ะ เราคิดว่าเราจะตักออกเลย เพราะว่ามันน่าจะโอแล้ว นี่จ้ะ ใส่ในน้ำเย็น ปิดแก๊สเลยจ้ะ ลูกใหญ่มาก ดู บางชิ้นมันก็ไม่เป็นก้อน เราจะน็อกกับน้ำเย็นประมาณสัก 3-5 นาทีเนาะ แล้วค่อยตักออก ไปใส่ในตัวกะทิของเรา นี่จ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะบัวลอยสาคูของเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็เทตัวกะทิใส่เลยจ้ะ นี่จ้ะ เข้มข้นมากเลยกะทิ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ บัวลอยกะทิจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด เราก็ใส่ข้าวโพดลอยไปเลยจ้ะ แค่นี้ก็ได้เป็นขนมหวานที่ต้องการแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วเรามาจัดใส่จานเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเตรียมเสิร์ฟได้จ้า บัวลอย สาคูบัวลอยจ้า มีข้าวโพดโรยด้วยเนาะ กลิ่นหอมกะทิมากเลยจ้ะ เข้มข้นกะทิจ้ะ วันนี้นึกอยากกินเนาะ เติมพลังด้วยของหวานอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ โอเคจ้า ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า นี่ดูจ้ะ ข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพด ดูน่ากินมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ